คิวสิบเนาะ
ครับ ประชาชนชาวสูงเนินนะครับรับ มาตรการเยียวยาจากภาครัฐเกษตรกรนะครับท่านอำนวยสินมานะงานปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนินนะครับคุณกิติพงศ์วัดสันเทียนะครับรองสารธารณสุขอำเภอสูงเนินนะครับก็มาเยี่ยมชาวสูงเนินนะครับมาสอบถามนะครับ
ตำบลไหน
มาสอบถามพี่น้องชาวสูงเนินนะครับ เราต้องการทุกคนมีรอยยิ้มนะครับก็คือใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับเราจะมีความสุขไปด้วยกันนะครับใส่หน้ากากอนามัยสักนิดนึงนะครับ ครับ เราจะได้ผ่านโควิดไปด้วยกันนะครับเรามีรอยยิ้มนะครับเพราะนี้เราได้รับเงินเยียวยานะครับท่านปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนินท่านอำนวยศิลป์มนักงานนะครับ คุณกิติพงศ์นะครับวัดสันเทียนะครับรองสาธารณสุขอำเภอสูงเนินนะครับ เรามีความสุขเลยเราก็จะปลอดจากเชื้อด้วยนะครับเราต้องให้ความร่วมมือจากภาครัฐนะครับสูงเนินเรา จะผ่านโควิดไปด้วยกันนะครับ วันนี้มารับเงินห้าพันเนาะ
ครับ
อยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่บ้านบุ่งครับ
บ้านบุงเนาะ
ครับบุ่งขี้เหล็ก
บุงขี้เล็ก
ครับ
บุงขี้เล็กอยู่บ้านอะไรบ้านดอนบ้านโคมะกอก
อ่า บ้านบุ่งนี่แหละ
บ้านบุงเลยเนี่ยบ้านบุงมันอยู่ตรงไหนเหรอ
โอ้อยู่ที่คุณเวียนตะวันออกคุณเวียน
โอ้อยู่ตรงกุดเวียนเลยเนี่ย
อ่า
อยู่เขาเรียกบุงตรงนั้นเรียกบุงอยู่เนี่ยโอ
อ่าเนี่ย อยู่วัน้เดียวก็กำนันน่ะ
บ้านหนึ่งเขานั้นเนาะ
อ่า
ตอนนั้นซุปโอเนาะ
อ่าครับ
หลวงปู่เสาผมไปบ่อยวัดหลวงปู่เสาตอนนี้กำลังทำเจดีย์เนาะ
ครับ
ลุงอยู่ไหนเนี่ย โคมะกอกเนาะ วันนี้รับเงินเยียวยานะครับก็ ท่าน อำนวยสินพนักงานนะครับ คุณ กิติพงศ์นะครับวัดสันเทียนะครับ
โอ้ ตำบลไหน อ๋อมันจะมีอยู่แถวนี้ ถอนไม่หมดออกมา ถอนหมด
<laughs> ช่วงนี้ช่วงยากลำบากเนาะหากินยากเลยแท้
ไม่มีไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม
ไม่มีค่ะเดี๋ยววันหลังหนูจะมาทำค่ะ
ถ้ามีบัตร เอ ที เอ็ม ไปถอนเวลาไหนก็ได้เนาะ
ครับ
พอไม่มีบัตร
ท่าน
เอ ที เอ็มก็ต้องมานั่งรอ
อำนวยสินพนักงานนะครับก็เยี่ยมประชาชนชาวสูงเนินนะครับ ให้กำลังใจนะครับแล้วก็เราจะได้มี
รอรอนิดนึงเนาะ
รอยยิ้มกันทุกคนนะครับวันนี้เรามีรอยยิ้มแน่นอนนะครับได้เงินแน่นอนวันนี้เนาะ
กลัวว่าคนจะทะลักมา
ครับเราก็ป้องกันโรคด้วยเรามีรอยยิ้มด้วยนะครับเราต้องดูแลกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับภาคเอกชนนะครับท่านอำนวยสินพนักงานนะครับปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนินท่านกิติพงศ์วัดสันเทียนะครับรองสาธารณสุขอำเภอสูงเนินนะครับ เราก็มีความสุขด้วยเราผ่านวิกฤตด้วยเราปลอดโรคด้วยนะครับสูงเนินบ้านเราต้องปลอดเชื้อนะครับต้องไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับตามที่ท่านนายกนครกิติบุตรนกรนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินพูดเสมอนะครับเราไม่ต้องการให้
ถ้าคนไม่มี เอส เอ็มเอส
ในอำเภอสูงเนินเรามีผู้ติดเชื้อนะครับ
ไม่รู้เลย ต้องเขาไปในเว็บไซต์
เราต้องตัวอื่นเราต้องรักตัวเองนะครับเรารักตัวเองคือการใส่แมสการเว้นระยะห่างนะครับ ก็วันนี้มีความสุขนะครับเราจะได้เงินกันแล้วนะครับ <laughs> มันไม่มากนะครับแต่ก็บรรเทาเราเนาะช่วงนี้หากินยาก
บรรเทาได้เนาะ
ค่ะ
พี่นี่เรารับของเกษตรกรเนี่ย
ของไอ้ห้าพันน่ะ
อ๋อห้าพันใจไม่ทิ้งกัน
ยังใช่
ได้รับสักทีอย่าง
เนี่ยเพิ่งได้รับนี่แหละ
อยู่ไหนเนี่ยบ้านอยู่ไหน
อยู่ชัยภูมิแต่ลูกสาวมาทำงานอยู่นี่ก็เลยมาเบิก
อ๋อกัลยาณอยู่นี่อ๋อ
จ้ะ ไม่ได้ทำ เอ ที เอ็มไว้นะ
ครับไม่ได้ทำที่เองมันต้องนั่งรออันนี้รับ รับเงินเยียวยาภาครัฐเนาะ
ค่ะ
ไปสักทียัง
ยังเลยค่ะ
วันนี้ก็ได้หมื่นหนึ่งหนึ่งกันก่อน
ได้หมื่นหนึ่งค่ะ
อันนี้ได้ส่งเดือนทบ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่กันไหนเนี่ย
อยู่เบญจมิตรค่ะ
อยู่เป็นมิตรแถวบ้านพี่เมย์เนี่ย
ค่ะ
อยู่ช่วยออดผู้เล่นเตเนาะ
ค่ะ
ครับผมเบญจมิตรนะครับ
ลูกหลานได้จะลำบากครับ
อันนี้รับเงินอะไรเนี่ยรับเงินเยียวยาภาครัฐเนี่ย
กำลังจะรับครับ
รับสักทีอย่าง
นี่เพิ่งจะรับครั้งแรกเลยครับ
อันนี้นี่เราก็จะได้หมื่นหนึ่งเนี่ยนี่นี่อยู่ชุมชนไหนเนี่ย
ครับหมื่นหนึ่งครับ อยู่เสมาครับ
เสมาตำบลเสมา
ครับ
อยู่บ้านโป่งมันทะเล
ทะเลครับ
มันทะเลเนาะบ้านเดียวก็พี่
ธาดานะครับ
เออธดาเนาะนายกธดา
ครับ
พี่ทองแดงยุทธยงรู้จักไหม นักสู้ภาษามอ่ะรู้จักไหมเอ
ครับครับครับ
อ ครับตอนนี้ก็กำลังจัดระเบียบนะครับคุณปรินดาเคนาอุประนะครับผู้จัดการธกส สาขาสูงเนินนะครับท่านดำเนินสินพนักงานท่านกิติพงศ์วัดสันเทียนะครับ ปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนินนะครับแล้วก็รองสารวัตรสุขอำเภอสูงเนินนะครับเราจะมีรอยยิ้มไปด้วยกันนะครับสูงเนินเราจะผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันเรามีรอยยิ้มได้เงินเยียวยาจากภาครัฐที่สำคัญเราต้องให้ความร่วมมือจากประชาชนชาวสูงเนินนะครับใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนนะครับตามปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่นะครับเว้นระยะห่างทางสังคมตรวจวัดอุณหภูมิเจลล้างมือนะครับ เราได้เงินเยียวยาถึงจะจำนวนไม่มากนะครับแต่ก็บรรเทานะครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับทางภาครัฐนะครับก็ต้องการให้ชาวสูงเนินมีรอยยิ้มกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านอำนวยสินพนักงานปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนิน คุณปรินดาเคนาอุประนะครับประธานเอ่อ ผู้จัดการธกสสาขาสูงเนินนะครับแล้วก็ท่านกิติพงศ์ วัดสันเทียนะครับรองสารวัตรสุขอำเภอสูงเนินนะครับก็มาเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินของเรานะครับ วันนี้ก็หวังว่านะครับทุกคนนะครับจะมีรอยยิ้มนะครับเราก็ได้รับเงินเยียวยากลับไปนะครับแล้วเราก็ปลอดภัยปลอดโรคนะครับช่วงโควิดนะครับเป็นช่วงที่ ภาวะไม่ปกตินะครับแต่ว่าเราถ้ามีความร่วมมือนะครับประเทศไทยของเราได้ยกย่องเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับในการปลอดโรคเพราะว่าประชาชนชาวสูงเนินของเรา ให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะครับที่มาตรการเยียวยาต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขที่ออกมานะครับ